แม่แม่หลังคลอดนะคะสำหรับใครที่เป็นแม่แม่หลังคลอดแล้วมีปัญหาเหมือนตุ๊กเลยคือว่าผมร่วงเยอะมากแล้วก็หัวนะเป็นแบบมองเห็นหนังศีรษะเป็นสีขาวๆเลยนะคะเป็นคนตัวเล็กแล้วก็คนที่ตัวสูงกว่าเขาจะมองเห็นหนังศีรษะเราแบบนี้ล้านๆอ่ะมันแบบเห็นเยอะมากนะจิตตกมากตกใจมากแล้วก็ผมร่วงเยอะมากไม่มีความมั่นใจเลยต้องแบบคอยรวบผมแบบหวีไปเงี้ยให้มันปิดหนังศีรษะตอนนี้เห็นไหมผมลูกผมขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคนจากที่แต่ก่อนร่วงอย่างเดียวไม่ขึ้นนะร่วงอย่างเดียวแล้วก็ร่วงเป็นกำๆไม่ขึ้นนะเหมือนแบบว่าหนังศีรษะมันจะแห้งๆหน่อยอะรู้สึกไหมเป็นแบบเป็นไหมที่แบบหนังศีรษะแห้งเหมือนแบบมันจะตายแล้วค่ะที่ไม่มีรากผมแล้ว แต่ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนขึ้นมาเยอะมากๆนะคะใช้ตัวนี้เลยตัวนี้เป็นแชมพูสมุนไพรจากที่แต่ก่อนตัวเป็นคนชอบใช้สมุนไพรอยู่แล้วนะพอมาเจอตัวนี้มันง่ายมากๆเลยนะ ก็เราก็แค่สระนะสระแล้วก็ทำให้ช่วยเราอะผมเร่งงอกนะคะทำให้ผมที่เกิดใหม่เนี่ยมันแบบแข็งแรงอะทุกคนดึงมันไม่หลุดร่วงง่ายเห็นไหมกระตุกให้ดูเลยนะจ๊ะคือมันไม่หลุดร่วงง่ายจากที่แต่ก่อนเนี้ยแค่จับแค่ลูบอะมันก็หลุดแล้วแล้วก็จะมีรากผมขาวๆติดออกมาด้วยเป็นคนที่ผมอ่อนแอมากเพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยเป็นคนที่ทำสีบ่อยมากแล้วก็ยืดผมบ่อยมากนะจ๊ะรากผมก็อ่อนแอคือตอนนี้ตุ๊กใช้สูตรสีเขียวเป็นสูตรมะกรูดนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผมมีหนังศีรษะมันนะคะเพราะว่าตุ๊กเป็นคนผมมันนะปัญหาผมปลายแห้งทำสีปลายแห้งนะคะ ใช้ตัวนี้ก็ได้สำหรับคนที่เป็นผมมัน แต่ว่ามีหนังศีรษะมันแต่ว่าปลายแห้งเนี่ยใช้ครีมนวดของใบหมี่ได้นะจ๊ะตัวนี้ทำให้ปุ๊กอะ ผมร่วงน้อยลงมากๆแล้วก็ผมขึ้นนะคะ ผมขึ้นเยอะมากๆสำหรับใครที่มีปัญหาแบบตุ๊กหรือว่าใครที่มีปัญหาผมร่วงรังแคนะคะ สามารถช่วยได้นะจ๊ะทุกคนเป็นสมุนไพรต้มสดๆนะจ๊ะไม่มีสารเคมีนะ คุ้มมากๆนะจ๊ะ2ขวดนี้นะ360 บาทเท่านั้นใช้ได้นาน 1-2 เดือนเลยนะ